มาจ้ามาจ้ามาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่เลย ส้มตำมะละกอใส่แครอท แล้วก็มีผักชี มีผัก สลัด นี่กินง่ายๆกับข้าว ตอนนี้กำลังอบหมูอยู่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า นี่ อบหมู นี่อบหมู อบหมูสามชั้น กินกับส้มตำ นี่ นี่เลยจ้า เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่ ของอร่อยอร่อยยั่วยั่ว นี่ อุ้ย เห็นก็ เห็นเหล็ก มากินข้าวจ้า เห็นไหมเนาะ แม่ว่ามันไม่เค็ม
Nei, jeg syns den var søt.
อืม
Jeg tok litt mye sukker oppi, tenker jeg.
อืม
ไหม พรุ่งนี้น้าไปแล้วนะ
แล้วน้าจะไปอยู่ที่ไหนอะ หางานทำได้แล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอก น้ารู้แล้วว่าจะไปไหน
อร่อย
เราอะ รู้หรือยัง
ไม่ถึงไรอะ
หมายถึงอนาคตเราอะ คิดไว้หรือยัง
เกรดหนูไม่เคยต่ำกว่าสามจุดแปด แล้วหนูยังต้องคิดมากเรื่องอนาคตอีกเหรอ
ไหมรู้ไหม ไอ้ความเก่งอะ มันก็แค่ช่วยให้เราใช้ชีวิตรอดไปวันๆเท่านั้นแหละ
อืม
ความกล้าต่างหาก มันจะพาเราไปอยู่ในที่ที่เรามีความสุข เชื่อนะ
งั้นหนูขอให้น้าไปมีความสุขเถอะค่ะ
อืม เม็ดมะกอ
ไม่นะ
ซื้อมะละกอลูก
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่ที่ไหน
มะละกอร้านอินเดีย
ไม่หรอก คนล้มเหลวอย่างมันไม่มีใครเขาเอาหรอกที่ผ่านมาก็มีแต่ฉันเนี่ยแหละ
สี่สิบเก้าโครน
มันจะไปอยู่ไหนก็ให้มันไป
ก็กินเหมือนมะละกอไทยเนาะ
อย่ามาเป็นภาระฉันก็พอ เกิดมาทั้งทีมีชีวิตแค่ล้มเหลวไปวันๆจะเกิดมาทำไม
หมูใส่ มะละกอใส่ ไม่ได้ทำห่อผักกินนานแล้วเนาะ
Snakker du til meg, eller snakker du til den der?
นกก็ไม่ได้
Det er lenge siden.
ทำไมปิดร้านเร็วอะ
วันนี้ไม่มีคน
ขอเล่นก่อนได้ปะ
มาอีกนะมาอีกนะ
ขออีกตาดิ
สองทุ่มครึ่งแล้วนะไม่กลับบ้านเหรอ เออเจ๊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 เก่งเหรอ โดนหนี เฮ้ย
อีกตา
เฮ้ยพ่อแม่ไม่ว่ายังไม่กลับ
ขออีกตาไง
อร่อยอร่อย อร่อยเพราะหิว
โอ๊ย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  โอ๊ย เฮ้ยดีดีเอ้าเฮ้ย ปุ่มมันค้างอ่ะเอาใหม่ได้ปะต่อเลยมา
ไม่เอาแล้วพอ
อ้าว หน้าตาเดียวเลิกเลยเหรอ
ใช่ หมดภาระสักทีอ่ะ
โอ้โหหมดภาระนี่ทุกวันที่มีเล่นนี่แค่อยากชนะใช่ไหมเนี่ย
อืมทำไม ไม่เคยรู้สึกอึดอัดใจบ้างเลยเหรอเวลาทำอะไรไม่ได้สักทีอ่ะ
เล่นเกมก็เล่นเอาสนุกไหมอ่ะจะเล่นเอาเครียดทำไม
ก็พี่ชนะมาตลอดนี่ก็เลยพูดได้ว่ามันไม่เครียดอ่ะ
เอาเถอะ กลับบ้านได้แล้วไป
หิวไหม สั่งอะไรมากินกันดีไหม
นี่ลืมไปหรือเปล่าเนี่ยเราเพิ่งรู้จักกันเนี่ย
ใครบอก เราเห็นพี่มาตั้งนานแล้ว เราเห็นพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่อยู่มปลายตอนนั้นพี่อยู่กับปู่กับตาก็ไม่รู้อ่ะ พี่นั่นแหละบ้านเราอยู่ใกล้กันมาตั้งสิบปีเคยรู้บ้างปะว่าบ้านเราอยู่ไหน ก็ตึกแถวที่มีรถเก่าๆจอดอยู่ข้างล่างไง
อ่าอ่า
ตกลงสั่งอะไรมากินกันได้ยัง
ครับ ไป
อืม
กินของร้อนๆดีว่ะ
อืม
ดู happy นะ เพราะว่าของอร่อยเล่นเกมชนะ
ก็ทั้งคู่อ่ะกินของอร่อยฉลองชัยชนะไง
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
อืม
ลองหาเกมอื่นเล่นดูบ้างไหมล่ะเอาที่ต้องเอาชนะขนาดเนี้ย
เราคงไม่ได้มาที่นี่อีกแล้วอ่ะ เราต้องเตรียมตัวสอบอ่ะ
ต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่รีบหรอกสำหรับคณะแพทย์อ่ะ
กินแต่หนัง
อืม อยากเป็นหมอเหรอ
ฮะ กินแต่หนัง
ก็คงงั้นมั้ง
Ja.
แต่เราอยากสอบตกมากกว่า
ก่อนที่จะพยายามทำอะไรอ่ะ ถามใจตัวเองก่อนดีไหม ว่าสิ่งที่เราอยากทำมันคืออะไร ไม่ต้องเอาชนะทุกเรื่องก็ได้มั้ง
แล้วพี่อ่ะ เปิดร้านเกมแบบนี้มีความสุขเหรอ
เปิดร้านเกมตรงไหน
ก็ไม่รู้ดิ
การที่ต้องทำอะไรตามความคาดหวังของคนอื่น กับการที่ได้ทำอะไรตามใจของตัวเอง คุณเลือกแบบไหน
ครึ่งนาทีละ อืม ครับแล้วจ้า
ทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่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  หมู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  หมูอบเสร็จแล้ว นี่เลยกำลังทานเลย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มามาค่ะ มาด้วยจ้า นั่งทานต่อ นั่งทานต่อ กำลังอร่อย ลูกสาวกินอิ่มไปแล้ว หมู ไม่มีอะไรมากเนาะ มีแค่นี้แหละออนอะ เป็นอะไรมาก ชอบผักชี กินผักเยอะๆอืม เนื้อหมูติดฟันอีกแล้ว
Hæ?
เนื้อหมูติดฟัน ไม่ชอบเลย ตั้งหน้าตั้งตากินหิว ออนหิว เลิกงานมาก็ตรงมาบ้านลูกสาวเลย หิวจัด คำสุดท้าย อืมอืม อืม หมดแล้ว อิ่มแล้ว ออนก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออนหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ